สวัสดีครับ ติดไมค์แป๊บหนึ่ง
Oh, I love to look at you.
<coughs> สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็นะครับวันนี้ผมมีของแบบ เจ๋งๆมารีวิวนะครับ บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยน่าเก็บมากครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Onkyo นะฮะเป็น Onkyo นะครับเป็น AVR ของ Onkyo นะ เป็น AVR ของ Onkyo ชื่อรุ่นว่า TX นะครับขีด SV นะครับ727นะฮะ TX ขีด SV 727เป็นAVR receiver นะฮะของ Onkyo รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ตัวนี้
Something.
ลองฟังเสียงดูฮะ เสียงแบบหนาๆฉ่ำๆเลย
Look at you. Oh, I love to look at
เสียงโอ้โหบอกเลยหวานหนาฉ่ำนุ่มรายละเอียดแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาให้เห็นหมดฮะ
Give me that look, give me that look.
โอ้
The way.
บอกเลยว่าใครที่ชอบเสียงแบบหนาๆนุ่มๆนะฮะไม่ควรพลาดฮะตัวนี้
Give me that
บอกไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้ราคา 7,500 บาทนะฮะ
crowd inside you.
โอ้โห คุ้มจริงๆฮะเสียงต้องให้มาลองฟังฮะ
Give me reason.
ผมเปิดคู่กับลำโพงสีดำนะฮะพาราไดม์นะฮะ2ตัวนะฮะซ้ายขวา
There is no
โหสุดยอดจริง มาเดี๋ยวจะพามากำลังขับนะครับอยู่ที่130วัตต์ต่อ channel นะฮะ ก็5ตัวก็500กว่าวัตต์600วัตต์นะฮะ ไม่ต้องสนใจเรื่องกำลังขับครับสนใจเรื่องคุณภาพเสียงดีกว่าฮะ นี่มี Dolby Surround นะครับ Pro Logic ด้วยฮะตัวนี้ไปเลยแล้วก็มี DSP Digital นะฮะ
Think of something.
โหบอกได้เลยว่าเสียง
I look at you.
ดีจริงๆฮะ
Oh, I just love to look at you.
โห บอกเลยสุดยอดจริงไม่ควรมากครับตัวนี้
I can see right through you. Don't say nothing. I wanna ride with you. I love, love, love to look at you.
I wanna ride with you. Don't say nothing. Nothing something.
ฟังไปพอคร่าวๆก่อนนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดู หน้าของ Onkyo กันเลยว่าฟังก์ชันมีอะไรกันบ้างฮะ โอเคตั้งกล้องเรียบร้อยฮะ ก็สำหรับ Onkyo นะฮะตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยโอ้โห สุดจริงๆ สุดในรุ่นแล้วล่ะ ก็ข้างหน้าสำหรับ Onkyo นะฮะก็เห็นตามคลิปเลยเนี่ยเห็นตามรูปเลยนะว่ามีอะไรบ้างก็ดูกันเอานะฮะเพราะว่าคนเล่นแบบ AVR หรือว่าคนเล่น receiver อะไรพวกเนี้ย ต้องใช้เป็นแน่นอนฮะใช้ไม่เป็นนี่โอ้โหซื้อไปก็ไม่คุ้มนะฮะ บอกได้เลยว่าตามนี้เลยฮะข้างหน้านะฮะ เน้นคุณภาพเสียงมากกว่าครับพวกฟังก์ชันไม่ต้องไปสนใจมันเยอะแยะครับ ก็มีให้ใช้ครบถ้วนอยู่แล้วครับพวก CD พวก FM AM นะฮะตัวนี้เป็น receiver รองรับ FM AM ด้วยนะฮะ Onkyo ตัวนี้ นี่ก็ช่องต่างๆก็ข้างหน้าก็แบบนี้นะฮะเดี๋ยวข้างหลัง ดูข้างหลังกันเลย ชู ยกข้างหลังก่อนนะ ขอไม่ยกกลับมามากนะคะเดี๋ยวจะเอากล้องไปให้ดูแล้วกัน นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ช่องต่อต่างๆนะฮะ นี่ก็มีให้ใช้ครบถ้วนนะครับ ยกเว้น HDMI เพราะรุ่นนี้มัน30 ปีแล้วนะครับแต่คุณภาพเสียงผมบอกเลยว่าโอ้โหหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทตัวรุ่นใหม่ๆบอกเลย ยังห่างชั้นกันยังห่างชั้นกับตัวนี้เยอะครับ ไม่เชื่อนะฮะยกมาเทียบได้เลยฮะยก AVR ที่เป็นหมื่นกว่าบาทที่เป็นรุ่นใหม่ HDMI ของท่านนะยกมาเทียบได้เลยครับ เสียงต่างกันจริงๆครับ นี่อันนี้ก็เป็นปลั๊กนะฮะเป็นปลั๊กตัวนี้เป็นไฟ110นะฮะอันนี้เป็นปลั๊กมีให้เสียบอยู่3ช่องนะฮะแต่ผมเสียบอะแดปเตอร์ของกล่องบลูทูธไปเรียบร้อยแล้วฮะ1ช่อง นี่ครับข้างหลังก็มีตามนี้เลยครับ นะ เน้นฟังเสียงกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมยกกลับมาแป๊บหนึ่ง ดูสภาพก็ใหม่ใหม่อยู่นะฮะ ใช้ได้เลยใหม่อยู่ สนใจว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็พอครับ เนาะเรื่องสภาพมันก็ตามกาลเวลาครับก็ดูเนี่ยฮะดูเอาฮะใหม่อยู่นะฮะใหม่เลยอะ แล้วเดี๋ยว เพลงที่ผมเปิดนะฮะอาจจะเป็นเพลงแบบไม่ใช่เพลงแบบเพลงไทยหรือว่าเพลงตลาดเพลงบ้านๆนะฮะ เพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะของช่องผม ถ้าเกิดมาติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาแล้วมันจะรับชม ไม่แบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆจะไม่เห็นคลิปของผมนะฮะซึ่งมันจะขึ้นติดเหลืองหรือติดลิขสิทธิ์ <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะฮะทางที่ดีคือผมเอาเพลงเลี่ยงลิขสิทธิ์ครับ ลำโพงที่ผมใช้นะฮะเป็นลำโพง Paradigm นะฮะคู่สีดำนะฮะ Paradigm Monitor SE นะฮะ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิว ส่วนซับวูเฟอร์ที่ผมใช้ test กับเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่เป็นดอกของรถยนต์นะฮะ Impossible นะฮะ ตัวนี้เป็นตู้ตีขึ้นมาเองครับ เป็นตู้ 10 นิ้วนะฮะ ตู้สูตร 40 เฮิร์ตซ์ครับ เบสลงลึก 40 เฮิร์ตซ์เลยฮะ เดี๋ยวลองเปิดดูเลยฮะ แท่นขับเบสนะครับเป็น power นะครับ power amp ของ Phonics นะครับ Max 1000 นะฮะ ตัวนี้ก็แท่นเดียวก็หมื่นหมื่นต้นๆนะฮะ ส่วนEQ เนี่ยผมเอามาปรับ ยกเบสหรือว่ายกรายละเอียดต่างๆที่มันขาดหายไปของ MBA ตัวนี้ก็ 4-5,000 แล้ว crossover นะครับของ Oris นะครับอยู่ประมาณ 2-3,000 บาทนะฮะ เป็นไง power ขับเบสของผม ทั้งชุดนะฮะ เกือบ 20,000 นะฮะ โหบอกได้เลยว่า เพราะมากครับเบสก็นุ่มๆลึกๆครับ แล้วก็Onkyo ตัวเนี้ยออกใหม่ๆ ผมว่าน่าจะประมาณ 3 4 4 5 6 หมื่นได้มั้งครับตัวเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะพี่ๆท่านไหนมีข้อมูลก็เม้นๆกันมาบอกนะครับว่าตัวเนี้ยมือหนึ่งเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมฟังเสียงนะครับไม่ต่ำกว่า 40,000 แน่นอนครับมือหนึ่งนะฮะเมื่อ 30 ปีที่แล้ว บอกได้เลยว่า AVR receiver ปัจจุบันนะฮะที่เริ่มต้นหมื่นกว่าบาทนะฮะสู้ตัวนี้ไม่ได้ผมการันตีเลยครับว่าเสียงความหนาความฉ่ำแล้วก็ความแบบนุ่มๆละมุนแน่นๆ เสียงหนักแน่นสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ไม่เชื่อยกมาเทียบกันได้เลยครับกับ AVR ตัวนี้เก่าๆนะฮะถ้ายังอยู่นะฮะตัวนี้ ก็ AVR ตัวเนี้ย มีคนจับจองมีคน หมายปองไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ รอเขามารับเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเขามารับก็โอเค ถือว่าขายไปแล้ว แต่ถ้าเกิดปฏิเสธนะฮะก็ถือว่ายังอยู่นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 095-563-1861 เดี๋ยวผมจะขึ้นแปะไว้ให้นะครับ ทั้ง ID Line ทั้ง เพจ Facebook นะฮะ หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของผมนะฮะทางที่ดีโทรมาดีกว่าครับ เนาะโทรมาดีกว่า ถ้าเกิดโทรมาแล้วไม่รับ เดี๋ยวผมโทรกลับเองภายใน 1-2 ชั่วโมงครับ ไม่ต้องห่วงครับ โอเคและตอนนี้ ไปฟังเพลงกันเลยนะครับ เพลงที่ผมจะใช้ test นะครับ เปิดเพียงแค่ 2 เพลงเท่านั้นครับ ผมจะวางกล้องกับไมค์นะครับ ห่างจาก อุปกรณ์เครื่องเสียงนะฮะ ประมาณ 2 เมตรครับ 2 เมตรนะ โอเค ขอเซตกล้องก่อน เซตกล้องอะไรให้เรียบร้อย โอเค sub เหมือนเดิมทวนอีกทีนะฮะลำโพงที่ผมใช้นะครับเป็นพาราไดม์นะฮะสีดำคู่นี้นะฮะ แล้วก็ซับวูเฟอร์ที่ผมใช้นะครับเป็นซับวูเฟอร์ DIY เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูแล้วก็ตัวนี้มีจัดจำหน่ายนะครับดอก10นิ้วนะครับเป็นตู้สูตรนะครับเบสลงลึก40 เฮิร์ตซ์เบสหนานุ่มนะฮะหนักเลยฮะ มา มีจัดจำหน่ายนะครับตัวนี้ อยู่ที่ 4,500 บาทครับตัวนี้นอกเรื่องไปไกลแล้วเดี๋ยวมาลอง test ลองฟังเสียงกันเลย เพลงแรกที่ผมจะเปิดนะครับเป็นเพลงสากลนะฮะเน้นรายละเอียดเน้นแบบเพราะๆกันก่อนนะฮะ
Give me a reason, one good reason, and I'll tell you what I think. Give me the passion without the bleeding, and I'll tell you why I blink. Whoa, now don't say nothing.
เพิ่มเสียงแหละ
Whoa, just let time pass. Whoa, just think of something while I look at you. Oh, I love to look at you. Give me your shadows and all loose connections, and I'll tell you what I know. Give me a roadmap of your heart's directions, and I'll tell you where I go.
ผมเดินไปลดเบสลงนะฮะเบสมัน หนักกบเสียงกลาง
Whoa, don't say nothing. Whoa, just let time pass. Whoa, just think of something
เดี๋ยวลองเปิดเบสขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ฮะ
Look at you. Oh, I love to look at you.
เฮิร์ตที่ผมตั้งเป็น 45 เฮิร์ตนะครับเบส
Give me that look, give me that look, the way that you do. Give me that look, give me that look, the one that makes me want Crawl inside you.
เดี๋ยวให้ดูตู้เบสด้วย เนี่ยตู้เบสนะฮะ
Give me a reason, one good reason. The reason no action
เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเปิดเบสตัวนี้จริงๆเดี๋ยวเอาไมค์ไปจ่อใกล้ๆ
without pleading. Whoa, now don't say nothing. Come on, just let time pass.
ดอกเบสเด้งอยู่ฮะ
Oh, just think of something
นี่ฮะลำโพงพาราไดม์นะ
while I look at you. Oh, I just love to look at you. I can see right through you. Don't say nothing. I wanna ride with you. I love, love, love to look at you. I wanna ride with you. Don't say nothing. Nothing is
ลองเพลงที่สองเพลงดนตรีสดนะครับเป็นเพลงไทย
เจ็บใจถ้าพังก็เฮ็ดหยังบ่ได้
หัวเบส ลึกมาก ลูกใหญ่มาก
คนทำร้ายใจคือคนที่ใจสุดรัก ยามคนรักมีคนใหม่ มองมุมไหนก็ลำบาก ยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง ทูลให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปล คนมาแย่งก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แค่หัวใจช้ำดำ จังแม่นเพันเฮ็ดเฮ็ดคักแต่นอกบ่งอว่าใครจะช้ำกิ๊กมีเป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังแม่นเพันคักทักก็บ่ฮักสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 มือใดนอสิรู้ต้นกัน มือใดนอสิรู้ต้นกัน เอามาฟังเสียงงานด้านหน้าเวทีจากธรรมรัตน์แดนนะคะ
โซคูหล่อมาก
โอ้โห
เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะจะไว้ใจทางอยู่ที่วางใจแฟนเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้ดอกนะจะไว้ใจทางอยู่ที่วางใจแฟนอย่าได้จะวางใจ
สายัน แดนเซอร์ยังขำเหรอ
ดีแค่ไหนก็ไว้ใจบ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ
วันนี้โซคูมั่นใจมากเลย พกมาเต็มที่เลย
ไม่เป็นไรหรอก
นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ตามคลิปเสียงเลยฮะ บอกก็เลยว่าโอ้โห ซื้อไปนี่ถูกใจไวโจแน่นอนฮะ บอกเลยว่าถ้าเกิด ท่านไหนนะครับที่ชอบแบบรายละเอียดฉ่ำๆไม่ควรพลาดนะฮะ ที่ชอบรายละเอียดฉ่ำๆนะฮะ ไม่ควรพลาดบอกเลยว่าตัวนี้ เหมาะกับคนชอบฟังเพลงแบบออกแนว นุ่มๆนะฮะนุ่มๆแบบละเอียดละเอียดดีๆแบบ เบสแบบหนาๆนุ่มๆหนักๆแน่นๆนะฮะแบบรายละเอียดแบบปลายแหลมมันจะฉ่ำๆเป็นประกายฮะ โหบอกเลยว่าตัวเนี้ยเสียงอิ่มๆฮะอิ่มๆหนาๆเลยฮะสุดจริงๆตัวนี้โหบอกเลยว่า ใครได้ไปถือว่าคุ้มจริงๆคุ้มมากๆครับ โหไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับก็นั่นแหละครับ อยากให้ลองมาฟังลองมาชมลองมาดูนะฮะโหแล้วบอกเลยซับวูเฟอร์นะฮะที่เปิดวันนี้โอ้โหเบสนุ่มหนักลึกฮะต้องลองมาฟังครับบางทีฟังในคลิปเสียงแบบมันอาจจะผิดเพี้ยนมั่งเล็กน้อยฮะ ก็ทางที่ดีมาฟังเองดีกว่าครับแนะนำทุกครั้งครับให้มาฟังเองดีกว่าครับจะดีมากๆเลยครับเพราะว่า หลายๆคนแบบมองแบบเฮ้ยในคลิปทำไมเสียงมันดีจริงเหรอวะก็ ไม่รู้ครับแต่ผมทำมาทุกอย่างคือต้องดีที่สุดฮะก็บอกเลยว่ามาฟังเองดีกว่าครับถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ต้องยกไปครับถ้าชอบก็นั่นแหละครับ มันนี่มาของไปครับ เงินมาของไปเลยฮะ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆฮะ ชุดนี้โคตร match นะฮะโคตร match นะฮะลำโพง Paradigm ที่มันออกจัดจ้านนะฮะคือโดนแอมตัวนี้ไปปุ๊บเฮ้ยมันนุ่มลงมัน soft ลงฮะเบสมันนุ่มแล้วมันหนักแล้วมันลึกจริงๆฮะลำโพง Paradigm แล้วก็ มันจะใสแบบละเอียดคมๆโอ้โหบอกเลย Paradigm match กับตัวนี้มากๆฮะ บอกเลยว่า แอมไอ้ลำโพงตัวไหนท่านที่ใช้ลำโพงที่แบบ ออกแนวเบสแบบเบสหนักๆแบบจัดจ้านจัดจ้านนะฮะโดนตัวนี้ไปบอกเลยว่าโอ้โหทั้งรายละเอียดทั้งอะไรแบบมันมาแบบแน่นๆหนักๆจริงๆเน้นๆฮะรายละเอียดเสียงแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดเจ้า
รีวิวเจ้า
Onkyo นะครับ AVR ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้และคลิปหน้าพบกันใหม่กับสินค้าตัวหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามไว้ได้เลยครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใด อยากจะสอบถามหรือว่าสงสัยอะไรก็นั่นนะครับตามเพจ Facebook ได้เลยครับ เพจ Facebook แล้วก็ เบอร์โทรนะฮะที่ขึ้นให้นะครับก่อนหน้านี้ฮะก่อนแบบขึ้นให้ต้นคลิปเนาะก็ไปดูได้เลยทางที่ดีโทรมาสอบถามดีกว่านะ ถ้าโทรมาแล้วไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองครับ และสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเจ้า Onkyo นะฮะไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ